โอ้โหพี่น้องกล้วยไม้น้าเล็กนะ อันนี้เป็นแคทลียา ดอกสวยดอกหอมแบบนี้สีม่วงเลยนะ ปลูกแบบนี้ก็ออกดอกนะ ปลูกให้อยู่กับธรรมชาติฮะ นะ อันนั้นดอกเขาไม่สมบูรณ์นะ ออก หลายดอกแต่ว่าบานแค่ดอกเดียว แต่ว่าอันใหม่เนี่ยเพิ่งแตกซองออกมาเนี่ย อันนี้รับรองว่า ดอก สวยกว่าแน่นอน แล้วก็สมบูรณ์กว่าแน่นอนนะได้ออกดอกแน่นะเนี่ยปลูกเกาะต้นตะแบกนะ เห็นไหมครับ เราปลูกยังไงก็ออกดอกให้ชมเห็นไหม นี่แหละใครที่บอกว่าปลูกกล้วยไม้ปลูกยากนะ ยิ่งสายพันธุ์แคทเนี่ย ยากแต่น้าเล็กก็ จัดแล้วปลูกกับ ต้นตะแบกนะผูกเกาะแบบนี้ ออกดอกให้ชม เป็นไงฮะแจ่มไหมเขาว่าแจ่มแมวเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ